ชงผ่อนผันแรงงานต่างด้าวแก้วิกฤต หอการค้าไทยได้รับการร้องเรียนปัญหาการขาดแคลนแรงงานจากสมาชิก จึงได้หารือกับกระทรวงแรงงานเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาและจัดทำข้อเสนอต่อรัฐบาลเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศให้เป็นรูปธรรม ซึ่งมาซึ่งมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2516 ที่เห็นชอบให้คนต่างด้าวที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมายสามารถอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษและทำงานกับเจ้านายจ้างไปพลางก่อนได้ นายพจน์ อร่ามวัฒนานนท์ รองประธานกรรมการหอการค้าไทย และประธานคณะกรรมการแรงงานและพัฒนาฝีมือแรงงาน เปิดเผยว่าหอการค้าไทยได้รับข้อร้องเรียนปัญหาการขาดแคลนแรงงานจากสมาชิก จึงได้หารือกับกระทรวงแรงงานเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา และจัดทำข้อเสนอต่อรัฐบาล เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศให้มีรูปธรรม นำมาซึ่งมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2516 ที่เห็นชอบให้คนต่างด้าวที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย สามารถอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษ และทำงานกับนายจ้างไปพลางก่อนได้โดยไม่ต้องมีใบอนุญาตทำงาน จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2516 โดยให้นายจ้างยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวต่อกรมจัดหางานภายในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ แรงงานต่างด้าวจะหมดอายุทุกเดือน เดือนละ 20,000 ถึง 30,000 คน ส่วนแรงงานต่างด้าวที่หมดอายุ 31 กรกฎาคมนี้ก็มีจำนวนมาก ถ้าหมดอายุแล้วจะอยู่ในไทยต่อไม่ได้เลย จึงอยากให้นายจ้างมายื่นรายชื่อไว้ก่อนเพื่อเป็นหลักฐานว่าได้รับการผ่อนผันให้อยู่ต่อได้ เมื่อมีครม.ใหม่ ก็จะได้รับการต่ออายุและทำงานต่อไปได้ ซึ่งจะทำให้นายจ้างยังคงมีแรงงานทำงานให้อยู่ แต่หลังจากวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ยังไม่ได้รัฐบาลชุดใหม่ ภาคเอกชนก็ต้องการให้รัฐบาลรักษาการพิจารณาผ่อนผันขยายเวลาให้กับแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ออกไปอีก เพื่อให้ภาคเอกชนมีแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายเข้ามาช่วยภาคอุตสาหกรรม ที่ยังเป็นต้องใช้แรงงานต่างด้าวต่อไปได้อีก และหากได้รัฐบาลชุดใหม่แล้วค่อยพิจารณาต่ออายุแรงงานให้ถูกต้องตามกฎหมาย ไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ขอบคุณที่มาของข่าวจากไทยรัฐมันนี่ thairath.co.th